เมื่อสักครู่ได้คุยกับพี่นายในส่วนของการให้ความรู้ Cancer Care เนาะ ต่อมาเราก็คุยกับลูกค้าว่า จากโจทย์ที่เขาให้ว่าอย่างน้อยปีละไม่เกิน สองหมื่น เราอาจจะต้องขอขยับนิดนึง เพราะโจทย์ของลูกค้าคืออยากมีค่ารักษาเกี่ยวกับมะเร็ง แต่ไม่ได้อยากที่จะจ่ายเงินทิ้งนะคะ ถ้าเราไม่คิดมากนะคะ และเขาอะอยากจ่ายที่ไม่ยาว เบื้องต้นต้องทำให้เขาทราบด้วยว่า ประกันสุขภาพในส่วนของ Cancer Care เนี่ย เขาเป็นสัญญาเพิ่มเติม ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหลักจบลง เราจะไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้ แต่โอเคมันมีโจทย์ก็คือไม่อยากจ่ายนาน แล้วก็อยากมีประกันสุขภาพระยะเวลาหนึ่ง และเบี้ยปีละประมาณ สองหมื่น ดังนั้นพอเราเอาโจทย์ทั้งหมดมาประมวลนะคะ แพลน Basic ที่จะเสนอลูกค้าก็คือ High Saving สิบห้าทับสิบ ลูกค้าพูดกับลูกค้าแบบที่ขิมพูดนี้ได้เลยนะคะ ว่าแผนเนี้ยคือการจ่าย สิบ ปีนะคะ ระยะสัญญา สิบห้า ปี ถ้าสังเกตนะ ปัจจุบันอายุ สามสิบ จ่าย สิบ ปีเนี่ยจะไปจบที่อายุ สี่สิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ระยะเวลา สิบห้า ปี แสดงว่าจะซื้อการคุ้มครองมะเร็งได้ถึงอายุ สี่สิบห้า หากระหว่างนี้เกิดอะไรขึ้น แผนใดก็ตามที่วางแผนไว้จะดูแลนะคะ เขาอย่างเต็มที่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่กรมธรรม์หลักเล่มนี้จบลงที่อายุ สี่สิบห้า แล้วลูกค้าเกิดเป็นมะเร็งไปแล้วเนี่ย ลูกค้าจะไม่สามารถไปต่อได้กับโครงการนี้แล้ว เพราะตัวหลักจบลง เพราะว่ากลุ่มรักษามะเร็งเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโดดๆอะค่ะที่แบบซื้อทิ้งปีต่อปี แต่การมีกับตัวหลักแบบนี้มันก็คือจะสามารถซื้อและดูแลยาวได้ตามตัวหลักสัญญาเนาะ แต่ด้วยโจทย์ต่างๆที่เขามีให้มันเลยทำให้เกิดข้อจำกัดบางอย่าง ที่ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องเสนอแบบนี้ลงไปนะคะ เราพบว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอกับลูกค้าก็คือ High Saving สิบห้าทับสิบ ซึ่ง High Saving สิบห้าทับสิบ ที่ทุน สองแสน เนี่ยค่ะ เบี้ยปีละ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท อาจจะเกินโจทย์ลูกค้าไปนิดนึงนะคะ และแพลนที่เราจะนำเสนอคือ แพลนการวางแผนเกี่ยวกับมะเร็งเริ่มต้น ถามว่าทำไมถึงวางแผนตัวนี้ เพราะว่าในช่วงตั้งแต่อายุ สามสิบ ถึงอายุ สี่สิบสี่ นะคะ ทั้งหมดจ่าย สิบห้า ปี เขาจะดูแล สี่สิบสี่ จบที่ สี่สิบห้า เนาะ ก็คือจ่ายแค่ สิบห้า ปีเนี่ย เบี้ยทั้งหมดที่จะใช้จ่ายในส่วนของการมะเร็งเนี่ย จะอยู่ในบัดเจ็ตที่ไม่ทำให้จ่ายทิ้ง ไม่จ่ายทิ้งยังไง ขออนุญาตพาไปดูนะคะ สมมุติว่าที่อายุ สามสิบ เนี่ย เราจ่ายเบี้ย หนึ่ง ปีที่ แปดร้อยยี่สิบสาม บาท สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดคูณห้าเนาะ สามสิบหกถึงสี่สิบ คือ ยี่สิบสี่คูณหกสิบเจ็ด เออ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดคูณห้า แล้วก็ตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ คือ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยคูณสี่ สี่ครั้งเนาะ มันจะก็ซื้อครั้งสุดท้ายที่อายุ สี่สิบสี่ แล้วก็ไปจบที่อายุ สี่สิบห้า ซึ่งไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าจบกรมธรรม์หลัก เรามาดูนะคะว่าตัวเลขเบี้ยรวมของความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านสูงสุดไม่เกิน สาม ล้านในช่วง สิบห้า ปี จากอายุของน้องอ้อมเนี่ยคือเท่าไหร่ อันนี้เท่ากับ เจ็ดสามหกห้า นะคะ ส่วนตัวนี้เท่ากับ หนึ่งสองสามสามห้า ตัวสุดท้ายนะคะ เท่ากับ แต่ว่าเราต้องบวก แปดสองสาม ไปด้วย รวมนะคะ การจ่าย ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับมะเร็งในช่วง สิบห้า ปี จะจ่ายทั้งหมดนะคะ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาท สามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า บาทในช่วง สิบห้า ปีนะคะ เพื่อความคุ้มครองสูงสุดปีละ หนึ่ง ล้าน ทั้งโครงการไม่เกิน สาม ล้านบาท ก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ของ บัดเจ็ตที่เขาเตรียมไว้นะคะ เพื่อดูแล ตรงนี้ค่ะ พอพี่นายสังเกตเห็นว่าถ้าเบี้ยที่จะต้องจ่ายในช่วง สิบห้า ปี ถ้าเราเลือกแพลนแรกเนี่ย มันคือ สามห้าสองสามห้า เนาะ สามห้าสองสามห้า เบี้ย Cancer Care เท่ากับ สอง สามห้าสองสามห้า พี่นายสังเกตนะ ปีละ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สิบ ปี เงินต้นคือ สองหมื่นหนึ่งพัน เอ่อ ขอโทษค่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ทุกๆปีมีเงินคืน ปีละ สองพัน อันนี้คือตามแพลนของเขาเนาะ พอเราครบสัญญามีเงินคืน สองแสนสาม รวม overall นะคะ Product เนี้ย ถ้าไม่มีสัญญาเพิ่มเติมเนี่ย จาก สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน จะเป็น สองแสนห้าหมื่นแปดพัน แสดงว่ามีส่วนต่างนะคะ สี่หมื่น เนี่ยค่ะ เรานำส่วนต่างของ สี่หมื่น เนี่ย มาวางแผน Cancer Care เพื่อให้เขาสามารถได้ดอกผลมาเป็นความคุ้มครองหรือการกระจายความเสี่ยงเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ ถามว่าแล้วเขาจะไม่เติบโตเหรือเม็ดเงินของเขาจริงๆนะคะ เขาได้กำไรอีกส่วนที่ว่าด้วยภาษีนะคะ ตามฐาน ปีนี้กับ สิบ ปีข้างหน้าฐานภาษีเขาโตขึ้นเรื่อยๆ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย อยู่ในแบงก์จะไม่ได้ Cancer Care ฟรีนะ แต่มาอยู่ที่นี่ได้ Cancer Care ฟรีและได้ฐานภาษีกลับมาด้วย ได้ลดหย่อนภาษีกลับมาด้วย ดังนั้นอันนี้จะเป็นโครงการที่แบบไม่คิดมากเลย ถามว่าทำไมใช้คำว่าไม่คิดมากแล้วถ้าโครงการคิดมากคืออะไร อย่างที่น้องแจ้ง ถ้าวันนี้น้องอ้อมเลือกโครงการนี้พี่นาย สมมุติว่าระหว่างทางเกิด Emergency Accident โรคร้ายแรงเข้ามาเจอกัน แล้วอยู่ในระหว่างที่รักษายังไม่เสร็จสมมติมาตอน สี่สิบสาม ฉันยังรักษาไม่เสร็จแต่เนี่ยไม่เกิน สี่สิบห้า เนี่ย ฉันจะไม่สามารถซื้อและต่ออายุได้เพราะเล่มกรมธรรม์หลักจะหมดลง เห็นแกปไหมคะว่ามันยังอยู่ในช่วงของความน่ากังวลใจ แล้วถามว่าน้องอ้อมเขาอายุ สามสิบอะถ้าเขาจะพ้นห่วงหรือความกังวลใจอะเขาก็คงยังต้องมาตอนช่วงเกษียณนะคะ คือประมาณ หกสิบ เหมือนเราอะค่ะพี่นาย เพราะว่าเขาห่างกับพวกเราไม่เยอะ ดังนั้นถ้าแผนที่วางได้ long term มากกว่าและ cover มากกว่า ก็จะทำให้เขามีความปลอดภัยที่ไม่ต้องกระจายความเสี่ยงเม็ดเงินเก็บทั้งชีวิตไปกับการรักษาพยาบาลได้ดีกว่า อันนี้คือ basic เป็น pattern ที่ตรงตามโจทย์ที่ลูกค้าให้ก่อนนะคะ แต่ถ้าวันนี้ลูกค้าบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้ Cancer Care แผนแรกอะพี่นาย เขาอยากได้แผนที่ สาม ก็คือแผนที่มันโตขึ้นตรงเนี้ย นั่นหมายความว่าลูกค้าต้องรู้นะคะว่าเงินสะสมในช่วงอย่างน้อย สิบห้า ปีเนี่ยมันมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ดังนั้นเงินที่เป็น budget ตัวเริ่มต้นที่เป็นเงินออมอ่ะ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยจะไม่พอในการที่จะดูแลมันต้องขยับขึ้นนะคะ ถ้าเทียบจากแผน basic เนาะขยับขึ้นแล้วเป็นอะไรที่น่าที่จะลงตัว เดี๋ยวขิมจะพาไป plan ที่สามารถดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลของ Cancer Care แผน สาม ได้ดีขึ้น